ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมช่างโตอีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ มีเพนียดชานเดียวนะครับ มารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านชมนะครับผม ก็ เป็นเพนียด ทรงเสือหมอบนิดนึงนะครับผมก็แกบอกว่าไม่ต้องทำหมอบมากนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม หน้าชานยาวนะครับ ตัวนี้เลยสูงไปนิดนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มีตัวนี้เป็นตัวถ่วงนะครับผม งานก็ประมาณนี้นะครับ หน้าชานยาวนะครับผม ไอ้ด้านหลังก็คือจะแกบอกว่าให้ปล่อยแบบนี้เลยนะครับ ก็งานตามสั่งนะครับผม คอนก็เป็นคอนไม้แจงนะครับ ก็แถวภาคอีสานก็ นกเหนียวนะครับผม ก็เลยอาจจะทำยาวนิดนึงนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว ผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม อันนี้ก็คือให้ดู งานก่อนนะครับผม ก็ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าก็ ธรรมดานะครับผม ก็ เป็นทรงจะออกแบบรุ่นเก่าๆนิดนึงนะครับผม ส่วนลูกบิดก็เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเป็นชานเดียวผมจะแทงลายแบบนี้นะครับ ก็ มีอยู่2ใบนะครับผมวันนี้นะครับ อันนี้เป็น เพนียดส่งไปภาคอีสานนะครับ แล้วก็มีอีกใบครับผม มีอีกใบก็คือใบนี้นะครับ ใบนี้ก็คือแกะลายขนกนะครับผม ตรงนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ คอนก็ไม้แจงเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้แกะลายขนกเหมือนกันนะครับ ข้างหน้า ประตูก็ประตูข้างมีล็อกเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ เนี่ยกดลงก็ล็อกนะครับผม ก็เหมือนเดิมที่ผมเคยรีวิวในคลิปกันก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ตัวนี้เป็นงานถักนะครับผม เนี่ยอาจารย์ทุกท่านเคยถามผมมา เยอะมากนะครับผมว่า ช่างราคาสูงสุดนี่คือยังไงครับ ก็คือส่วนที่เป็นลวดนะครับ ก็คือผมจะพ่นเป็นสีดำนะครับผม ก็คือทั้งหมดนะครับที่เป็นลวดนะครับ ผมจะพ่นเป็นสีดำ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันนะครับผม ตัวนี้ก็ จะเป็นแบบถักเชือกมาจนรอบเลยนะครับรอบทั้งโครงนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย3โครงข้างบนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับผม เราถืออย่างเงี้ยภาพมันอาจจะสั่นนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งแล้วก็จะถ่ายให้ดูใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของพี่ออฟก่อนเลยนะครับ ใบนี้นะครับก็จะเดินทางไปนครสวรรค์นะครับ ก็เป็นใบที่11นะครับผม ก็เป็นธงบัวตูมนะครับผม งานก็นี่ครับพ่นสีดำนะครับผม ลายข้างในก็ แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับงานของผม แกะลายก็จะไปคล้ายๆกันนะครับ หน้าชานใบนี้นะครับหน้าชานอยู่ที่43 เซนนะครับผม นี่นะครับข้างหลังก็ จะเป็นลายขนกนะครับผม ตัวนี้ผมก็จะมัดแบบนี้นะครับผมเพื่อที่เวลาเรา เอาขึ้นนะครับมันจะได้ไม่เกี่ยวกับตะขอนะครับผม สปริงก็ นี่นะครับสีดำเหมือนกันนะครับผม ก็ม้วนเป็นเกลียวนะครับเคลือบสีเรียบร้อยนะครับผม ด้านนี้ก็เป็นประตูนะครับผมประตูจะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดู ตอนที่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม ขึ้นเสร็จก็ จะประมาณนี้นะครับความสูงของคอนนะครับผม ก็ผมก็คิดว่าน่าจะพอดีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าต่ำหรือ สูงยังไงก็ สามารถขยับได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ล็อกนะครับก็คือถอดออกได้นะครับ เรามาดูตะข่ายนะครับก็ชิดกับกรงนะครับผมตะข่ายนะครับ เห็นไหมครับจะชิดกับกรงนะครับตัวนี้ก็ ขึ้นมาด้านข้างเลยนะครับก็ไม่เบียดนะครับผมยังห่างอยู่นิดนึงนะครับ ห่างจากโครงนิดนึงนะครับอันนี้ไม่ติดนะครับผม ก็กะระยะไว้ก็น่าจะพอดีนะครับ ประมาณนี้ครับผมเนี่ยด้านบนนะครับ เนี่ยครับตรงนี้มันจะมาอยู่ตรงช่วงนี้นะครับมันจะไม่เกี่ยวกับตะขอนะครับ ก็มี ที่ผมเคยเห็นก็มี หลายคนอยู่นะครับที่โพสต์ในกลุ่มนะครับผมว่าเพนียดเกี่ยวตะข่ายแล้ว ลั่นมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเทสดูใบนี้ก่อนกันนะครับ ว่าสปริงจะแข็งประมาณไหนนะครับผม อ้าว เรามาลองเทสดูนะครับ เช็คสปริงนะครับผม ก็เหลืออีกประมาณ2รอบนะครับจะสุดก็ถ้าเกิดว่ามันเบายังไงก็ ให้พี่ออฟแกไปปรับเอานะครับผม เดี๋ยวเราลองดูนะครับผมจะเอาเป็นไม้อันนี้นะครับ ก็น่าจะเบากว่านกอยู่นะครับ เอาช่วงกลางๆนะครับผม นี่นะครับ ก็ ขั้นฟาดเนี้ยผมจะใช้เป็นลวด3 มิลนะครับผม ก็เพื่อที่ ไม่ให้มันแอนนะครับผมเวลาที่เราขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าหน้าชานยาวมันจะ ทำให้มันแอนนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะครับผม สำหรับใบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็หน้าชานจะอยู่ที่51นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมความสูงของ เพนียดนะครับผม ประตูก็อยู่ข้างเหมือนเดิมนะครับประตูข้างมีล็อกเหมือนเดิมนะครับนี่ครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้ไม่มันจะเป็นคล้ายๆแบบทรงโบราณนิดนึงนะครับเพราะว่า ไอตัวนี้มันจะเดียวนะครับผม จะออก เป็นเพนียดรุ่นเก่านะครับคล้ายๆเสือหมอบนะครับผม ก็ทรงเสือหมอบนั่นนะครับ อันนี้ก็ ใบนี้ก็เป็นของอาจารย์สายชนนะครับผมทางร้อยเอ็ดนะครับผมที่สั่งมานะครับก็ลงภาคอีสานครับผม ใบที่2ที่ลงร้อยเอ็ดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูลายใกล้ๆนะครับก็ สไตล์ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันครับผม ตัวนี้ก็แกะเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้คืออาจารย์ท่านสั่งว่าให้ทำเดียวแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ด้านหลังก็ธรรมดาครับผมก็เดียวไปเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสอีกรอบนึงนะครับสำหรับใบนี้นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นดูนะครับผม อันนี้ก็ สปริงเหลือแค่รอบเดียวนะครับผม ก็ หน้าซานยาวอาจจะตีไม่ค่อยเร็วนะครับผมก็เลยปรับให้อยู่เหลืออีกรอบนึงนะครับ อาจารย์ท่านก็สั่งมาให้ทำความสูงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ10 เซนนะครับ ก็ลองดูนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับเป็นไม้นี่นะครับ อันนี้ก็จะตีแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าหน้าชานยาวนะครับ นี่ครับ ก็ลวด3มิล ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรา เนี่ยครับขนาด3มิลยังแอนเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับมันอาจจะตีไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ ถ้าเราใส่ 2.5 นี่คือ โก่งมากเลยนะครับตรงนี้นะครับ น่าจะทันนะครับผม เพราะว่าคอนมันก็ไม่ยาวมากนะครับ ทันอยู่แล้วล่ะครับจะดูอีกรอบนะครับ นี่ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเพนียดใบนี้นะครับผม ก็ฝนก็ใกล้จะมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผม สำหรับเพนียดชานเดียวนะครับก็ ถือว่า หลายวันเลยนะครับที่ผมไม่ได้ลงนะครับผม ก็ลูกค้าก็ส่วนมากจะสั่งเป็น2ชั้นนะครับ ก็ทรงก็เป็นบัวตูมแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทรงแบบ กลมนะครับทรงกลมเลยนะครับ ก็มีลายแบบนะครับผมสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ จะสั่งทำแบบไหนก็ สั่งมาได้นะครับผมก็ทำตามสั่งครับผม เช่นใบนี้นะครับก็ทำทรงประมาณนี้นะครับผมก็ ทำตามลูกค้าสั่งนะครับผม ก็สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่สนใจนะครับก็ โทรมาสั่งได้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะ แปะไว้ให้ด้านข้างของคลิปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับผม สุดท้ายนะครับผมช่างโตนะครับก็ต้องขอฝากอาจารย์ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างโตก็ขอลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม